หมุน
อยู่นี่เอออยู่นี่แหละ
มีสิบเล่มค่ะ ไม่มานะคะเล่มละห้าร้อยไม่ของมาเปิดนะคะไปเลยค่ะ
ขายไหมครับ อันนี้ครับไปเล่มละห้าร้อยครับ ซื้อว่าช่วยทำบุญครับ
มีกี่เล่ม
มีสิบเล่มครับ
ให้หมอ ทั้งหมดได้เท่าไหร่
ห้าพันค่ะ
แต่ถ้าอยากได้บุญเยอะก็ซื้อหลายๆเล่มนะครับ
จะได้หัวใจค่ะ
ร้อยไปเอง
กี่เล่มคะพี่
ไปละห้าสิบบาท
ไปละยี่สิบค่ะพี่ให้กับคนซื้อแล้วกันนะคะ
เล่มละห้าร้อย
คนปากคนรับไปแล้วพูดเอาเลย
เล่มละห้าร้อยครับใครอยากได้บุญก็
นี่ไงแฟนคลับนี่ไงเรา
ทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้คุยกันเท่าไหร่
ห้า
กี่เล่มเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยทั้งหมด
ทั้งหมดเรานับเลยเร็วพี่เขาจะซื้อแล้วเร็ว
สิบสิบเล่มครับ
เล่มค่ะสิบเล่ม
ห้าพันครับได้บุญเยอะแน่ครับตอนนี้
สามครับสามพันสองชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวขอขอถ่ายรูปด้วยนะคะพี่ขอขอถือถือให้ถ่ายถ่ายรูป
ตรงนี้อะไรอย่างนี้อะไร
ไม่ใช่เลย
เข้าไปน้องเข้าไปนะอย่าเข้าไป มองกล้องเลยครับพี่ต้องไป สาม มองกล้องก่อนนะคะ น้องมอง นะถือว่า
เล่มเลยซื้อเลยเหรอ หมอได้สิบเล่ม
ไว้ห้าเล่ม
ห้าเล่มก็ได้สองพันห้า
มีรางวัลด้วยเหรอ
เอาหมอปูด้วยค่ะ
หมอปูด้วยเร็วหมอปูด้วย อันนี้กี่เล่มอ่ะ
สิบเล่มค่ะ
ถ่ายไปมาถ่ายไปไม่ของพี่ พี่จ่ายไปแล้วไงเธอถ่ายรูปอันนี้มา
พี่เข้าไปยืนเลยครับพี่ครับ
แจกให้พี่เขาด้วย แจก
อ่าทั้งคู่เลยครับหมอปูด้วยกันทั้งคู่เลยก็ได้
ครับ
นี่เราไปรูปนึง
ก็หมดยังอ่ะ
อ่านี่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 
ซื้อกับโซ่
แถวแถวกัน
เดี๋ยวน้อง
ครับ โดโด ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยครูก็จะขอเราทำพิธีอย่างเป็นทางการกันนิดนึงนะครับ
นี่แต่เดี๋ยวเขาก็ไปบริจาค
ก็ เริ่มเป็นทางการนิดนึงนะครับฮัลโหลครับผมครับก็เอ่อผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเอ่อกราบเรียนนะครับนาวาโทหญิงแพทย์หญิงสุวรรณวรรณจรูญเรืองฤทธิ์ครับรองผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับน้องๆศิลปิน เอ เอฟ เก้า นะครับน้องเอิร์ธน้องเคและน้องโต้นะครับน้องๆอาสาสมัครโครงการแบ่งปันหนึ่งวันในหนึ่งปีทุกคนนะครับและพี่น้องชาว เอส ซี บี ชวนกันทำดีทุกคนนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรามารวมตัวกันนะฮะเพื่อที่จะเป็นแรงที่พวกเรามีอยู่เนี่ยนะครับช่วยกันรณรงค์หาทุนให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับสืบเนื่องจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย นะครับจัดกิจกรรมเดินการกุศลเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายด้วยกันนะครับด้วยการเดินรวมทั้งเป็นการหาเงินรายได้ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับนำมาใช้ในกิจกรรมต่างๆนะครับไทยพาณิชย์ในฐานะที่เป็นเครือข่ายที่ดีของทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับก็จึงมา ทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่จะให้พวกเราเนี่ยได้มาช่วยกันหาเงินรายได้ให้กับศูนย์บริการโลหิตนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาสาสมัครทุกคนนะครับน้องๆศิลปิน เอ เอฟ เก้า นะครับและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดที่ให้พวกเราได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในการขายบัตรเดินการกุศลนะครับท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ทุกคนได้ทำร่วมกันในวันนี้เนี่ยส่งผลให้ทุกคนมีความสุขนะครับประสบความสำเร็จนะครับสมดังที่ตัวเองตั้งใจทุกประการนะครับและโอกาสนี้ผมก็จะขอเรียนเชิญนาวาโทหญิงนะครับแพทย์หญิงสุวรรณวรรณจรูญเรืองฤทธิ์นะครับรองผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ทำพิธีปล่อยคาราวานขายบัตรเดินการกุศลในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ยิ้มใจมันสั่น โซ่ไม่ไปเหรอ
เชิญด้านหน้าครับ หญิงไม่เห็นแล้วนะครับ น้องน้องไหนนะ โอเคพอแล้วครับ ผมมองกล้องก่อนนะครับ ครับพร้อมครับจัดได้เลยครับ
ไปเนี่ยเฮ้ยดีเช็คเมล เฟซบุ๊กออนทีเลยว่าส่งไปสองรูปติดหรือเปล่าเพราะว่าโทรศัพท์
อันนี้ใช้
มันลบรูปที่เก่าหมดเลยอะ ของเก่าๆอะ
ฮัลโหล